สวัสดีครับวันนี้ชาแนลอร่อยจังก็มาชวนเพื่อนๆทำเมนู แกงเห็ดขมใส่ผักติ้วแบบอีสานอีสานนะครับแซ่บๆอร่อยๆก็วิธีทำก็ไม่ยากนะครับตามมาดูกันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะครับผมใช้น้ำเปล่า 1.3 ลิตรนะครับ ใส่หม้อตั้งไฟใส่พริกและก็หอมแดงโขลกหยาบๆลงไปครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับประมาณ2ต้นนะครับซอยใส่ลงไป เราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นอีกรอบแล้วเราก็ใส่ ตรงนี้ครับเห็ดขมครับผมใส่ ครึ่งกิโลนะครับตรงนี้ผมได้ทำการต้ม น้ำ ทิ้งไปแล้ว 2-3 รอบนะครับเพื่อให้เห็ดของเราไม่ขมนะครับ ปกติเห็ดของเราจะขมนะครับเพราะเป็นเห็ดที่ขึ้นกับส่วนมากจะขึ้นตามป่ายูคานะครับจะมีความขมในตัวเยอะนะครับ ถ้าไม่ทำการต้ม รับรองว่าขมแน่นอนครับเพื่อนๆตรงนี้เราก็เคี่ยวไปสักพักก่อนนะครับ สำหรับ ฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่เห็ดขมกำลังออกนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อแล้วก็มาทำทานกันนะครับ รสชาติก็อร่อยเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ผักติ้วนะครับผมใช้ประมาณ1ถ้วยนะครับ ผักติ้วก็จะให้ความเปรี้ยวอยู่ในตัวนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใส่มะขามเปียกลงไปช่วย ด้วยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวได้นะครับ ตรงนี้เราก็เคี่ยวไปอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันครับ ผมใช้น้ำปลาร้านะครับประมาณ2ทัพพีครับใส่ลงไปครับ น้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ตามใจชอบเลยนะครับเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะครับ ตามด้วยน้ำปลา1ทัพพีใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาชิมกันแล้วค่อยเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆ ตามด้วยผงชูรสอีก1ช้อนชาครับใส่ลงไปตรงนี้เราก็เคี่ยว ต่อไปอีกสักพักนะครับ ต่อไปผมจะชิมรสชาตินะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำว่าก็ให้ชิมรสชาติทุกครั้งนะครับในการทำอาหารนะครับ ผมจะเพิ่มเติม น้ำปลาลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ตามด้วย ใบแมงลักประมาณอีก1กำมือนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็สามารถปิดไฟได้เลยครับเพราะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู แกงเห็ดขมใส่ผักติ้วนะครับ แซ่บๆเลยเพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับ รสชาติก็อร่อยเลยทีเดียวครับ เห็ดขมก็จะมีรสชาติจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็กรุบๆนะครับ ก็จะมีตามฤดูกาลนะครับหน้านี้ก็เป็นหน้าที่เห็ดขมกำลังออกนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาทานกันครับ รับรองว่าอร่อยเลยนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชม ก็จะมีอยู่2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น Channel YouTube นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับทั้งสองก็อยู่ในชื่ออร่อยจังนะครับ ก็มีเมนู อาหารนะครับหลากหลายมากมายเลยนะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ